สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สามสิบ มีนาคมนะคะ คุณได้ สิบ เหรียญขึ้นมากลับหัวส่วนเขาเป็นไพ่ Emperor นะคะกลับหัวเหมือนกัน สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้วในความสัมพันธ์นะคะ อดใจรอสักครู่นะคะ ช่วงนี้อาจจะตึงๆนะคะ จะรู้สึกว่ามันเอ่อมีความรู้สึกเหนื่อยนะคะ หรือว่าไม่มั่นคง ไม่มีความสุขเหมือนเดิมนะคะ ตัวเขาก็รู้สึกไม่ต่างจากคุณนะไม่ว่าจะเป็นสิบเหรียญ Emperor เนี่ยมันมีความหมายเหมือนกันก็คือความรักที่มันสมบูรณ์แบบ การที่มันขึ้นมากลับหัวมันหมายถึงตอนนี้รู้สึกไม่โอเคนะคะ ไม่เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าไพ่ดีสองใบขึ้นมากับหัวเนี่ยแนวโน้มก็คือว่าอนาคตอันใกล้นะคะ ความสัมพันธ์มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะ มีพลังงานได้ something better นะคะ ตรงนี้ก็ตรงตัวละว่าเดี๋ยวอนาคตอันใกล้เนี่ยจะมีสิ่งที่ดีกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มี heart to heart conversation จะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ บอกความรู้สึกนะคะของแต่ละฝ่ายนะคะให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้ แล้วก็จะมีการเอ่อยินยอมกันทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจนะคะ